สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินโอชิเน่ที่นครสวรรค์กันนะคะ ร้านเปิด 11 โมงตรง แต่เราได้จองคิวไว้แล้ว เรากลัวไม่ได้มารอ ปกติคนจะแน่นทั้งวันและรอคิวนาน เราเลยต้องมาแต่เช้า ไปกันเลย วันนี้เราก็มากับพี่ๆ สามสาว กับเด็กน้อยอีกหนึ่งคน อัดวิดีโอนะจ๊ะ อาหารที่เราสั่งก็ได้มาแล้วจ้า น่ากินทั้งนั้นเลย แซลมอนจานเบ้อเร่อ
นะคะ ไม่นี่นะคะลูก นะคะ
น่ากินไหมเพื่อนๆ ลองดูดิ โคตรน่ากินเลย ฉ่ำ ปลาฉ่ำๆ อ้อ ลืมไป ทุเรียน พูใหญ่มาก กรอบ อร่อย มันหวาน พอดีเลย